สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 553 นี่ กับจีนอส จีนอสคุง กระสอบทราย เดี๋ยวเปลี่ยนรูปดีกว่า เอาเป็น ออแบ็กแมน ฟูเนโร สิ่งดีกว่า นี่ <laughs> สู้ชีวิต มาเบิ่ง เราจะมาอัปเดตพลัง นี่ ราชาใต้ดิน 14,000 ตัวจำกัดเวลาข่อย <laughs> The King Engine โอ้ ข่อยละเมื่อย เอ้า มาเบิ่งว่าข่อยเปิดไปจักอันละ ข่อยเปิดไป นี่ แปดเปิด แปดโรส 80 ใบ หมดไป 80 ใบ ได้แท่งท็อปสองตัว <laughs> ได้แท่งท็อป แล้วก็ใต้ดินแจกฟรีเนาะ แล้วก็มาสุ่มตัวเหลืองได้ไอ้นั่นอีก ได้แท่งท็อปอีก แล้วก็มาสุ่มมื้อเช้านี้มั้ง มื้อเช้านี้ได้คิงเอนจิน ตอนนี้ข้อยก็สุ่มไปแล้ว 80 เนาะ 80 ใบ แล้วก็อันนี้ได้อีกสี่ใบ เป็น 86 86 ใบ ได้ SSR สองตัว ตัวเหลืองได้ SSR ตัวหนึ่ง คือแท่งท็อป คันแม่นมี SSR อีกจักสองตัวนี่ ห้วย พลังนี่เอา 70,000 บ่ขาดแล้วนี่ 60,000 70,000 70,000 นี่แหละ บ่ขาดเลยแหละ คิดว่า ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 57 ตอนใกล้เที่ยงละ 57 แต่ว่าของข่อยไปลงตัวม่วง เอ้ย ลงกระป๋องม่วงบางอย่างนี่ 100 กระป๋องได้อันนี้ตัวมาอันเดียว ได้หยังก็ ได้ไอ้อุปกรณ์ ได้ตัวใดวะ ตัวนี้ละมั้งบางอย่างนี่ <laughs> นี่ละ อันที่ใช้ได้อันเดียว ที่เหลือก็ใช้บ่ได้เลย ย่อยไปเบิดละ ได้สีเขียวไปตั้งห้าหกอัน สีฟ้าบ่ออกเลย อยู่ในไอ้นี่ อยู่ในทะเลลึกนี่ สีฟ้าบ่ออกเลย 10 หมุน สีฟ้าบ่ออก มันก็ออกได้ มีเรทออกอยู่เด้ นี่เด้ เรทสีม่วง เอ้ย เรทสีฟ้า คันให้ดีก็ถ้ามื้ออื่น เวล 40 ก็ค่อยลงด่านที่ 40 เรทออกมันค่อยหลาย สีฟ้า ก็คันได้ใส่เบิดก็สิประมาณ มื้ออื่นนี่พลังมันต้องแสนเนาะ มื้ออื่นนี่พลังมันต้องแสน มันต้องได้แสน เพราะว่ามันต้องได้อันนี้กิจกรรมตัวนี้ กิจกรรมฟูบุกิ เสียละ กิจกรรมฟูบุกิอยู่ไสวะ ที่ว่ามันให้นั่นน่ะแหม ที่ว่ามันแจกกันน่ะนะ โบนัสบ่ดะ นี่ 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 มื้ออื่นนี่มันต้องได้ฮอดแสน เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดภารกิจตัวนี้แล้ว ก็สิได้อันนี้ เซิร์ฟเวอร์ 552 ข้อยก็ได้เด้อันนี้ เสื้อฟูบุกิอาวุธ 3 ดาวนี่ แล้วก็มาได้ฟูบุกิสุ่มได้ตัวนำหลังอีก แต่ก็บ่ได้ปั้นดอก มันบ่แฮง แล้วมันเป็นฟูบุกิ SSR นั่นแฮงอยู่ นี่ สายฟรี 319 สายฟรีฟูบุกิ SSR มันก็แฮงอยู่เด้ พูดถึงก็เด้ ฟูบุกิ นี่ เขาเจ้าก็มีแต่ซุมของเขาบ่ได้เติมหนักในเซิร์ฟนี่ เขาก็มีแต่นี่ ฟูบุกิ SSR นี่ ซุมท็อปเซิร์ฟนี่ บ่มีผู้ใดมาเติมแบบว่าเติมเอา อิหยังก็ เติมเอาทะเลลงทะเลลึกบ่มีเด้ ห้วย คันได้ทะเลลึก คันได้ออกนี่ ห้วย ตูมเดียวเท่านั้นแหละนี่ <laughs> ยิงเทื่อเดียวนี่แตกเบิดแล้วนี่ กัดก่อนตุ้มตุ้มตุ้มหายเลยล่ะ คันผู้อยากเป็นท็อปเซิร์ฟนี่เติมเลยนี่ เติมอิหยังก็นี่ ได้โกลิบาสนี่ ได้ทะเลลึกซั่น ได้โกลิบาสนี่ โอ้ย ตูมเทื่อเดียว ไอเทม 2% SSR สิมีประมาณนี้แหละ มื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ มื้อนี้ผ่านด่านฮอด 38 ผ่านด่านที่ 38 ก็คือเฮ็ดมาสุดแล้ว แล้วก็เก็บตัวม่วง เก็บกระป๋องม่วงไว้ลงมื้ออื่น มื้อนี้ข้อยก็ซื้อมาฮอด 185 เพชรก็สิเบิดละ พลังงานก็เบิด โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการอัปเดตพลังเซิร์ฟเวอร์ 553 วันที่3 ไปแล้วครับ